เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ใครเนี่ย
ฮาโลวีนก็แค่ผีหลอกให้ตกใจ แต่ถ้าเจอมิจฉาชีพเข้าไปคือหมดตัว ผีอะไรก็หลอกไม่น่ากลัวเท่ามิจฉาชีพออนไลน์ หลอกเก่งขนาดไหนมาดูกันครับ
พี่คะ
เอ้ย ครับครับ
อยากได้เงินไหมคะ
เอ่ออยากครับ
กดลิงก์นะคะ
ลิงก์
กดสิคะ
ลิงก์
กดสิ กดสิ
กดกดลิงก์กดกดกดก็ได้ครับ กดก็ได้ กดแล้วครับ กดแล้ว กดแล้วครับ
พี่มีพัสดุตกค้างเป็นยาเสพติด รีบโอนเงินมาให้หนูไวไว เดี๋ยวรีบเคลียร์ให้ โอนมาไวไว เข้าใจมั้ยคะ
ได้ได้ได้ครับได้ครับโอนเลยครับโอนเลยครับครับครับโอนเลยครับ
เอ้ย ครับผม
ลงทุนกับหนู การันตีกำไรสองร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าคิดเยอะค่ะ ท่องไว้ รวยรวยรวย
ได้ครับ ได้ครับ รรวยครับ รวยรวย ได้ครับ รวยครับ เดี๋ยวลงทุนด้วยเลยครับ
หลอกเก่งกว่าผีก็มิจฉาชีพออนไลน์ มีสติทุกครั้ง ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน
ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม